जनुवान्थ नी सनता सन्तीमुन्य जना सबोमी चुन तो थमस वनाको अयम बसनता थम स वनाको अयम बतंताम Masak barang karo ayam patanta satu. च भगवतो अळहतो सम सम्भोत नमो तत् स भगवतो अणहतो सम सम्भोथ नमो त भगवतो अळहतो सम्भोथ स

มิตรติยามปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวาิภานังสารังคาสามิตติยามปิสังขังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวาิภานังสารังคาสัมมิตรติยามปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวาิภานัง สระนังคาสัมมิตติญาปิธรรมังให้วัฏนังเตชีวิตังยาวานิพนังสระนังคาสัมมิตติญาปิสังขังให้วัฏนังเตสีตังยาวานิพนังสระนังคาสัมเมียม สพมเทอเทวีสันจารถวัตสันจารเจเปันจาตาจารหาารามาสิทธสาอหางเกสสังขมันจาสชังขันจาตเลนามามิหังน้ำากาดามพระเวนะหันตวะสาเปียวปะตเวนิตาอันทราญญาปิวินาสัวอาศสสัตตสันเตปัญจาปัญ สัญจาจตุเวสาติสาสกเกตัสาจตตาสาหัสานิรามันมิสิระสาหังเกสังธรรมันจาสังขันจาตะเรียนอนามามิหังนัมกาลานุภาเวนันตวันสัพเพลุปัตเวนิการตระยามปีวินาจันตัอาศิสาตอสัมพอเทียมปัญจปัญญาสัญจาจตุเวสาติสาสกเกม ทศสาติตาสหัสานินามิศรสาหังเตสังธัมมันจ่าสังขันจ่าถารีนันมามิหังนัมกัลานเพื่อเวนะหันตวะสาเพี้ยวปะตเวนิการตระหนญาปิวินาศสันตัวอเสษสาโตสัมพอเทนวตระสเตมอธาจตาริสสาสเกวิศติสตาสหัสานินามิศรสา hàng tê sang tham ăn <imitation> trà sang khăn trà ta đến là nam a mi hăng nam a ca đan lúc về biên an ta sa phe u pa ta về ani ta la nhã pi vi na san tu a sen sa tu an mo la tu san ma san phu ta sa mi a sinom nam mô tam ma ma sa sa va ca ta se va te ni tha nam mô ma ha sang ca sa pi em bi so tha si ra thi thi no nam mô o ma ca nha la tha so la ta na ta nha so so tu kang nam mô o ma ca ti ta sa ta sa va thu ta nha sa pi nam mô ka ra pa pha vi na vi ca san tu pa ta nam mô ka ra nu pa vi an thi hoan tu sa pa ta namu mô ca ra sa an ce na vi tim hi mi te a sa wa ni ta po ta ni sa ma ka ta ne pham ma ni wa ya ni wan ta ri khe ta tha ka tang khe wa ma no tsa pu tang po ta ng na sa ma su va ti wan to ya ni ta po ta ni sa ma ka ta ne pham ma ni ni wan ta ri khe ta tha ka tang khe wa ma no tsa pu tang hamang namasa masuwati hwan tuanya nita puata nesa makata neam pemaniwa nya nihwan tadi ke THEWA katang tevamano saputang namasa masuwati hwan tuan sapasivisasti nangjevamanta katang ninya nnya seti SE setanja pepadesan yang anaketam hisapata sapata sapapani nang sapaso নিৱৰ তি পৰিতন্তপমত অপমন গোপম নৱন চাপন আইংকা চতিপম চিটামি ৰখা গতিকে পোটা চমু ভগৱত নম চোত ইফো ভগৱত লোককবিচালী চনোচন ভগৱা তামোচি কোম হেৰি পি কোপন পেথি ত เป็นโยเอเตสปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโสปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญติทังจตาริปริสาญุคาเนธาปริสาบุคคามเอสาภควโตสาวกสังโฆอหุนายโยปหุนาโย ตาคินายุอันสนิกรณิโยูอนุตรังฑปุญญาเขตังโลกัสสัตติยันทุนิมิตังอภมังกาลันจายธจามนาปุสะกุณาสะสะตอมปะปะโหตุสุปินาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสัมิโตยันทุนิมิตังอภมังกาลันจาย ធម្មណោបោសាគុណ स्स သသောပပခ वो ਤੁ โจ විනාකාන්තං ធម្ម ानु ภาเว න විනාසමෙන්තෝ යන්තොනිමිතං අවමංඛනං จ ය්‍ය ោធម្មណោបោសាគុណ स्स သသောပပခ වෝ ਤੁස විනාකාන්තං ਸੰ ္ဂ хам ພະເວ න විනාසමෙන්තෝ ཨම්

Nā sotī nā rā sāntokātā vā sāpī rā kāpū pāsa mīntotēm Nyāng kīnti rā tanāng rūke, visāti bibitāng kūtū rā tanāng, kūtū rā samāng rā titasamā sotī e pabantotē, nyāng kīnti rā tanāng rūke Visāti bibitāng kūtū rā tanāng, kāpū e pabantotē, nyāng รัตนังโลกเฆวิสัทธิวิวิตังโกตรตนังสังตรัสสมังนาติตัสสะมาโสติเอมภาวันตุเตเมตัญจสภโรอิติมิงมานาสัมภามาเยอปริมานังหัวทั้งอาโทจติริยํจาสานปะทังอเวรังสานปะทันติสัญจานังเอเสโนวาสัญญาโนวะยะวะตัสสาวิกตะมีนโตเอตังสะติงอทิธยภูมิเมตัง ไม่ฮาลังอิทามาโหติเินจานโอปะฆามาสีระวัมท้าฌานินาสัมปันโอกรมเมสุมิเนียเคทังนาเฮจัตโตขาพาสิยังปุณเดเตเตมมหรุณนิโกนาทวยตาญาสาปปานินังบุเรตวาปะดมิสัมภาปะโตสัมโพหิมตมัง เอเตนะสาตวาเสนะหอนตุเตสยมังขะลังสยัญโตโพธิญามุเลสากัญญานางนั้นทีว่าตโนเววังตะวังมิสโยสยโชสยมังขะเลอปราสิตะปนังแกสิเสมพทวิโวคะเรอภิเสกะสภาภูตะนังอักขปะโทปะโมทันทิสุนากตังสมังขะลังสุปะภาถังสหอทีตังสกะโนสมหตจาสุัง Pemacari so patha kanya kamang baca kamang patakinang Patakinang patha kina mano kamang bani hita patha kina patha kina nikata bana labanta tem patha to vira na hob tusasa ne roko cuki to ho hi sa savenya chúng ta viður hafðu þessar sáni orða, chúng ta hóe sáða þeim náttíðar áður að það, chúng ta viður hafðu þessar sáni orða, chúng ta óta sáða þeim náttíðar. Tha na parami sampanoiti piso pagavatha na upaparami sampanoiti piso pagavatha nam paramatha parami sampanoiti piso pagavasi da parami sampanoiti piso pagavam สีราอุปปาลมีสัมป anno อิติปิโสภควาสีาปรมธาปรมีสัมป anno อิติปิโสภควาเนธรรมปรมีสัมป o อิติปิโสภควาเนธรรมอุปปาฑมีสัมป anno อิติปิโสภควาเนกรรมปรมาธาปรมีสัมป anno อิติปิโสภควาปัญญาปรมีสัมป iti piso pakawa panya upapa dami sampano iti piso pakawa panya pada mata pada mi sampano iti piso pakawa bidinya pada mi sampano iti piso pakawa Mirinya upapa dami sampano iti piso pakawa bidinya pada mata pada mi ສຳປັນໂຍຕິພິໂສພະຄະວາຄັນຕປະມີສປັນໂຍຕິພິສພະຄະາຄັນຕິປະປາດມນສຳປັນໂຍຕິພິສພະຄະວາຄັນຕປມະທາປະມີສຳປັນໂຍຕິສພະຄະວາສັດຈາປະມີສຳປັນໂຍຕິພິໂພະຄະວາສັດຈາອຸປະປາດມີສຳປັນໂຍຕິພິສພະຄະວາສັດຈາປມະທາປະລະເມ สัมปะโนยติปิโสภะกวาติธานาปารามีสัมปะโนยติปิโสภะกวาติธานาอุปปารามิยัมสัมปะโนยติปิโสภะกวาติธานาปรมัตาปารามีสัมปะโนยติปิโสภะกวาเมตตาปารามีสัมปะโนติปิโสภะกวาเมตตาอุปปารามีสัมปะโนยติปิโสภะกวาเมตตาปรมัตาปารามิย สัมป annotation ติภิโสภควาเปขาปรมีสัมป a n n o t a i n ติภิโสภควาเปขาอุปปาลมีสัมป a n n o i n ติภิโสภควาเปขาปรมาธาปรเมสัมป a n n o t a t ติภิโสภควาโธสภานุตายโนธัมโมโลกุตตโรนวาสังโฆมคกาพละโทจัยเจตังรัตนตัญญัง

အသာစပစရောထမလကနသောစစာရသထသသပကန၏ထပသပပစစနာ မze ပါke်အခနခ viပသ ာကမနနပစပာစမမanaမထpē takanaမtaကsပ အဖနာဝသ teေစခ့စထာစထာရ samaထျ။ thamang sutta ri tang kale ta sevanu phave na honto sevo sukhi sattali kitang cendi tang pasang tharanang wachanang kholong te sang thesanaang sutawa ta sang ayo pabatha ti tem na the me saranaang anyang phottho me saranaang wadang ye tera saja watsana honto te siyama mangkhalang na thi me saranaang อัญยังธรรมโมเมสรณังวะรังเอเตนะสาจะวะเสนะหอนตุเตสยัมังฆังขาลังนัตถิเมสรณังอัญยังสังโฆมีสรณังวะรังเอเตนะสาจะวะเสนะหอนตุเตสยัมังฆานังสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะโพธิรัตตานัง कमल तनाङ् सङ्कला तनाङ्गेन चतुरशीति सहसामाखन्दानुभवे नयानुभवेन शिरसा वाकानुभावेन साफ्यते लोकां साफेते फाफेतयं तनया साफ्यते उपा तवा साफतूनिमिता साफ्यते भकरा विना सन्त्वानुवाथकोथन वाथको เดเรวะตกายะสะวะตะโกภะระวะตะโกวะนะวะตะโกสุขะวะตะโกหวนโตสัพพะทาสุขะโลกังภาญะเวลาโสกะสันตุจุภาตะวาณีการตลัญญาปิวินาสันตุจะเตสัสสะสัญญะเสเทถานังนังภังโสเถียงภะคะยังสุขังภังสิริอโยจะวันโนจาพังวิจะสวะสตวะสะจาอโจเสวะสทม Pawantu ten Na katanya kapota nang bapa kahani wana na padita san pavin hanta bate katanya kapota nang bapa kahani wala na padita san Nupa wiran tawate katanya kaputa nang papa kahani wala na padi tosan pa o kpaata me.